สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เปิดงานโครงการจัดตลาดนัดข้าวเปลือก ปีการผลิต 2568/69 ที่สหกรณ์การเกษตรดงหลวงจำกัด อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นายไกรเอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานเปิดงาน โครงการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2568/69 จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกด้านการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ โครงการดังกล่าวดำเนินงานโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงผลผลิตข้าวของเกษตรกร กับผู้ประกอบการและโรงสี ส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายข้าวเปลือกในราคาที่เป็นธรรม สนับสนุนการตรวจสอบคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐาน และเพิ่มช่องทางจำหน่ายและสร้างรายได้ที่มั่นคงยิ่งขึ้นให้แก่เกษตรกร จังหวัดมุกดาหารกำหนดจัดตลาดนัดข้าวเปลือกทั้งหมด 2 ครั้ง ได้แก่ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 ธันวาคม 2568 ณ สหกรณ์การเกษตรดงหลวงจำกัด และครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 ธันวาคม 2568 ณ สหกรณ์นิคมดอนตาลจำกัด อำเภอดอนตาล ภายในงานมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการโรงสีและลานรับซื้อข้าวเข้าร่วมอย่างคับคั่ง พร้อมร่วมอุดหนุนและรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรโดยตรง เพื่อให้การซื้อขายเป็นไปด้วยความโปร่งใส และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชาวนาในพื้นที่ นายไกรเอี่ยมจุฬากล่าวเปิดงานว่า โครงการนี้ช่วยให้เกษตรกรมีพื้นที่จำหน่ายผลผลิต โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ทำให้ได้รับราคาที่เหมาะสม พร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกของจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ ก่อนเดินเยี่ยมชมบูธและให้กำลังใจเกษตรกรที่นำผลผลิตมาจำหน่ายภายในงาน
พาณิชย์จังหวัดได้กล่าวรายงานนะครับ ในการดำเนินโครงการตลาดข้าวเปลือก ปีการผลิต 2568/69 ของจังหวัดมุกดาหาร นับว่าเป็นเรื่องที่ดี บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกรมีความพอใจในราคา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ